เลิศมากแม่ มหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งปี ไทยมาร์ทเอ็กซ์โป ลดเด็ด เจ็ด วัน ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ไทยมาร์ทมอลล์พิษณุโลกโปรลดราคากับ เจ็ด ไอเทมเด็ด แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ตู้เย็น สอง ประตู สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เครื่องอบผ้า หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท หม้อทอด เจ็ดจุดหก ลิตร เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท แอล อี ดี ที วี หกสิบห้า นิ้ว เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท คอมพิวเตอร์ลดสูงสุดถึง สามพัน บาท โทรศัพท์มือถือลดสูงสุดถึง เจ็ดพัน บาท พิเศษสมาชิกไทยมาร์ทลดเพิ่ม เจ็ดร้อย บาท เมื่อแลกคะแนนช็อปในงานลุ้นรับ แอล อี ดี ที วี หกสิบห้า นิ้ว และเครื่องใช้ไฟฟ้ารวม เจ็ด รางวัลกว่า ห้าหมื่น บาท ใบปลิวมีค่าลุ้นรับหม้อสุกี้ฟรี ห้าสิบ รางวัล ศูนย์บริการไทยมาร์ทบริการตรวจเช็คซ่อม ฟรีค่าแรง และยังมีกิจกรรมอีกมากมาย นวดผ่อนคลาย ทำเล็บเจล ระบายสีรูปภาพ ร้อยลูกปัดพิเศษสำหรับคนชอบความแซ่บกับกิจกรรม แข่งขันตำส้มตำลีลาต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน กับการประกวดหนูน้อย แต่งกายชุดผีฮาโลวีน แบบนี้พลาดไม่ได้แม่ ไทยมาร์ทเอ็กซ์โปลดเด็ด เจ็ด วัน ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายนนี้ ที่ไทยมาร์ทมอลล์พิษณุโลก